ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่สปาที่นี่นะครับแน่นอนครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าที่นี่คือพลาซ่าที่นี่ Royal Meridien นะครับโรงแรมห้าดาวชื่อดังที่สุดของประเทศไทยนะครับและวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศของสปาที่อบอุ่นและก็เย็นใจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอันนะครับจะพาเราไปพบกับบรรยากาศนั้นครับเชิญเลยครับในห้องต่างๆของที่สปานี้มี
เชิญค่ะ
มีที่ไหนบ้างครับมีกี่ห้องครับ
ตอนนี้สปาของเรานะคะจะมีทั้งหมด เจ็ด ห้องทรีทเมนต์นะคะ บวกกับอีกหนึ่งห้องซาลอนค่ะ
อืมเริ่มจากห้องห้องแรกนี่เป็นห้องอะไรครับ
ห้องแรกจะเป็นห้องซาลอนนะคะ
ห้องซาลอนนะครับ
ตรงนี้เราใช้ทำเล็บทำผม แล้วก็ทำแว็กซิ่งต่างๆค่ะ
อ๋อจุดเด่นของที่ของที่เรียกว่าคือคือ
เชิญ
ต้องถามต้องผู้หญิงต้องต้องถามผู้หญิงว่าซาลอนนี่คืออะไรคือทำผมทำเล็บแล้วก็สปายังไงฮะ
เอ่อคือสปาของเรานี่จะเป็นทรีทเมนต์นะคะ ส่วนซาลอนเนี่ยคือจะรองรับ
อืม อ๋อ
ลูกค้าที่อยากจะเอ่อหลังจากทำซาเอ่อหลังจากทำสปาเสร็จแล้วก็แวะมาทำผมทำเล็บได้ใช่
สสปาเสร็จแล้วก็แวะมา หรือว่าระหว่างรออาจจะ ภรรยาไปทำสามีนั่งรอตรงนี้อะไรตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะแยกกันไปโอเคนี่คือห้องซาลอนนะครับห้องอื่นล่ะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เอ่อของเรานะคะก็จะมีห้องที่ใหญ่ที่สุดคือมีห้องจากุเอ่อห้องสวีทที่มีจากุซี่ด้วยค่ะ
ครับอ๋อไปดูกันเลยดีกว่าครับเชิญครับ
เชิญด้านนี้ค่ะ
โอ้โหและแขกที่มาในโรงแรมนี้ส่วนใหญ่ใช้บริการที่สปานี้ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มไหนครับ
จะเป็นกลุ่มลูกค้าในโรงแรมที่มาพักที่โรงแรมนะคะ ส่วนคนไทยก็จะมีบ้างประปรายนะคะ
อืม ห้องนี้นะครับ
ค่ะ
โอ้นี่นะฮะโอ้โหใหญ่มากเลย
สำหรับคู่รักนะคะ
โอ้โห
ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องสำหรับคู่รักนะคะ ถ้าเกิดว่าของเราเนี่ยจะมีแพ็กเกจที่เอ่อรวมสำหรับคู่รักด้วยสำหรับสองท่านนะคะ
ครับ
ก็จะมีทำ บาร์ด้วย
อืม
มี steam มีครบทุกทรีทเมนต์รวมกัน แล้วก็มี refreshment ให้ทานที่ให้สวีทที่ห้องนี้ด้วยค่ะ
โอ้โหพิมพ์ดูแล้วรู้สึกไงครับ
รู้สึกชอบมากค่ะห้องนี้ดูอบอุ่นมากเลยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ต้องพาคู่รักมาแล้วฮะ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ฮะอันนี้ก็เป็นการตกแต่งที่น่ารักมากแล้วก็เห็นว่ามีทุกห้องด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เออทั้งหมดมีเจ็ดห้องใช่ไหมฮะ
เจ็ดห้องค่ะ ของเราก็จะมีห้องเด่นอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องเดี่ยวนะคะ
ครับ
แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะสามารถมองเห็นวิวสระน้ำได้ด้วยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเชิญทางด้านโน้นเลยค่ะ
ครับ นี่นะฮะด้านนอกนี้มองไปจะเห็นเป็นวิวนะครับที่บอกนะครับ
ว้าว
โอ้โห
เห็นวิวจริง
เชิญค่ะ
สวยจังเลยครับ
ห้องนี้ลูกค้าก็จะชอบเพราะว่ามันจะเป็นห้องที่โปร่งหน่อย
อื
ค่ะ
ม
ๆถ้าอย่างนี้ข้างนอกจะมองเห็นมาข้างในนะเนี่ย
ตอนกลางวันเนี่ยข้างนอกจะมองเข้ามาไม่เห็นนะคะ
อืมแต่ตอนคืนเห็นนะ
แต่ตอนคืน
เห็นค่ะ ส่วนมากตอนคือเราจะปิดม่านลงค่ะ
อ๋อ
แล้วมีห้องคู่ที่มีแบบห้องคู่เป็นวิวแบบนี้ไหมคะ
วิว เอ่อจะเป็นห้องฝั่งตรงข้ามแต่ว่าจะไม่มองเห็นสระน้ำทั้งหมดจะเป็น city view อะค่ะ
อื ม
จะเป็นวิวฝั่งนู้น
แต่มุมนี้สวยมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ว่ายน้ำเสร็จขึ้นมาทำสปาเลย
ใช่ค่ะลูกค้าก็จะชอบมากเพราะว่าโปร่งเป็นห้องที่โปร่ง
ครับ เออแล้วทรีทเมนต์ต่างๆที่มีนี่มีกี่ประเภทยังไงบ้างครับ
ทรีทเมนต์ของเราจะมีทั้งทรีทเมนต์ที่นวดตัว แล้วก็ scrub
อืม
body wrap แล้วก็มี facial treatment ด้วยค่ะ
อ๋อ
facial treatment ของเราเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเราจะใช้ผลิตภัณฑ์จากฝรั่งเศสอะค่ะ
โอ้โหเหรอฮะ
ค่ะยี่ห้อแอนซมาแนงนะคะตอนนี้เราก็จะมีโปรโมชั่นอยู่ค่ะที่สปานะคะก็คือซื้อทรีทเมนต์ของแอนซมาแนงเนี่ยในราคาเต็มก็จะแถมฟรี
อืม ครับ
back massage หรือว่า head massage สามสิบนาทีค่ะ
โอ้โห อ่าตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมสิ่งที่มาใช้เป็นเครื่องประดับตกแต่งหรือว่าเป็นเอ่อ finishing ของที่นี่นะฮะก็สวยงามมากแล้วก็เน้นความเป็นไทย พิมพ์รู้แล้วสุดไงบ้างครับ เห็นบรรยากาศเห็นเข้ามาแล้วอยากทำสปาไหม
อยากทำสปามากค่ะก็ด้วยมีกลิ่นของอโรมา
ใช
ใช่ไหม่คะ
ค่ะ แล้วก็คือสปาเนี่ยก็จะใช้กลิ่นเพื่อช่วยบำบัดให้ผ่อนคลายสำหรับลูกค้าที่มารับบริการด้วยค่ะ
อืม อืมครับครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือสิ่งที่เอ่อเมื่อกี้เราเดินไปดูมีหลายห้องมีมีแล้วก็ทริปไม่มีกี่กี่แบบนะฮะ
ทรีทเมนต์จะมีทั้งนวดตัว นวดหน้า scrub
นวดตัวนวดหน้า ครับ
body wrap ค่ะ
อืม ครับประมาณสี่อย่างห้าอย่างนะครับแล้วก็มีห้องเจ็ดห้องนะครับ
รวมถึงซาลอนด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหมาท่านผู้ชมเปิดปกติเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะคะ
สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มทุกวัน
ใช่ค่ะ ทุกวันค่ะ
นะครับแขกที่มาใช้บริการที่พลาซ่าที่นี่ Royal Meridian ก็สามารถที่จะมา ใช้สปาที่นี่ได้ตลอดสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มีคำถามที่จะฝากถามถึงท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับถามว่าสปาที่นี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงถามง่ายๆเหลือเกินนะครับจะถามเสร็จนะถามท่านผู้ชมต่อเลยนะครับก็มามี gift voucher มอบให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะส่งคำถามคำตอบของท่านนะครับมาตอบคำถามได้นะครับก็เราก็จะมอบ gift voucher นั้นให้ด้วยนะครับถามคุณอันเพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเรามีวิธีการดูลูกค้าแต่ละอย่างกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยด้วยทรีทเมนต์แต่ละอย่างที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าคนไทยเองก็อย่างหนึ่งฝรั่งเองอาจจะอย่างหนึ่งแล้วเรามีวิธีการที่จะรู้ว่าแต่ละท่านเนี่ยชอบอะไรอย่างไรครับ
คือจริงๆแล้วสปาของเราเนี่ยค่ะจะมีคอนเซปต์อยู่คอนเซปต์หนึ่งคือเราจะบำบัดผู้ที่เข้ามารับบริการเนี่ยตามกรุ๊ปเลือดต่างๆนะคะใช่ค่ะ
อ๋อเหรอฮะอันนี้พิเศษมาก
ตามกรุ๊ปเลือด O A B หรือเอ่อ เอบีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอย่างพิมพ์กรุ๊ปอะไรครับ
กรุ๊ปโอค่ะ
กรุ๊ปโอ
กรุ๊ป O ค่ะถ้าเกิดว่านวดเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าคนกรุ๊ป
กรุ๊ปโอจะดูยังไง
O เนี่ยจะเป็นคนค่อนข้างที่เครียดชอบการแข่งขันก็เลยจะเน้นนวดเท้าเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อ๋อ อ๋อ
นวดเท้าเนี่ยก็คือจะ reflect ไปทางตัวใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะ
เป็น reflex reflexation
เอ่อช่วยผ่อนคลายด้วยทั้ง
อืม
ทุกอย่างในร่างกายของเรา
แล้วกรุ๊ปบีล่ะผมกรุ๊ปบีเป็นยังไง
กรุ๊ปบีจะเป็นคนที่มีปัญหาทางด้านน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราหลังจาก
เป็นยังไงครับมันเป็นยังไง
ใช่ไหมคะ <laughs> หลังจากนวดเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ
คือ อ๋อเด็กๆก็จะเป็นนะฮะใช่ใช่ใช่
ค่ะ หลังจากนวดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเน้นเอ่อลูกประคบอะค่ะประคบตามจุดน้ำเหลืองต่างๆของร่างกายค่ะ
ต้องทำยังไง อ๋อ โอ้โหจุดนี้เป็นจุดเด่นนะครับคือเป็นการ therapy เป็นบำบัดแบบทำให้สุขภาพเราดีไม่ใช่แค่นวด
เหมือนบำบัด
ใช่ค่ะ
ผ่อนคลาย โอ้โหน่าสนใจมากท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนี้ผมได้ยินว่าที่เกาหลีเนี่ยเขามีหาคู่ด้วยกรุ๊ปเลือด เลือดกรุ๊ปไหน
<laughs> แต่ที่นี่นวดเป็นกรุ๊ปเลือด
มาชิมไปที่นวดกรุ๊ปเลือดนะฮะก็แสดงว่ากรุ๊ปเลือดต่อไปมันค่อนข้างจะสะท้อนอุปนิสัยหรือวิถีชีวิตของคนเรานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ถามแล้วนะครับถามท่านผู้ชมก็คือสปาพลาซ่าที่พลาซ่าที่นี่ Royal Meridian นะครับหรือว่าสปาแอทที่นี่นะครับเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับก็ตอบถูกก็เรามีของรางวัลให้ครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับทางช่อง
ใช่ค่ะ
True Vision ที เอ็น เอ็น สอง True Vision แปดนะครับแล้วก็วันนี้ผมพิมพ์และก็คุณอั๋นต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ